มาตรา 193/10 ปพพนะฮะสิทธิเรียกร้องที่ขาดอายุความ ลูกหนี้มีสิทธิ์จะปฏิเสธการชำระหนี้ตามสิทธิเรียกร้องนั้นได้ มาตรา 193/29 เมื่อไม่ได้ยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ศาลจะอ้างเอาอายุความมาเป็นเหตุยกฟ้องไม่ได้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะฮะมาตรา 193 เนี่ยจะเป็นมีหลายวรรคนะฮะมีหลาย ทับนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้แล้วก็สิทธิเรียกร้องแล้วก็ สิทธิ เกี่ยวกับหนี้การจำนองจำนำนะฮะดอกผลดอกนิตินัย นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องสิทธิเรียกร้องของ คดีแพ่งนะคดีแพ่ง ที่จะมีสิทธิ์ตาม หนี้ประเภทต่างๆนะเช่นบัตรเครดิต อายุความ2ปีนะฮะ ถ้าเป็น บัตรกดเงินสดอายุความ10ปี หนี้ที่เป็นงวดอายุความ5ปีเป็นต้น